สวัสดีครับพบกับผมนายเว่นคนรักหนังสือการ์ตูนนะครับวันนี้เราจะมาดูรีวิวหนังสือการ์ตูนSLAM DUNK รุ่นแรกหรือรุ่นคลาสสิกกันเลยก่อนจะไปรับชมดูการรีวิวไปรับชมวิดีโอตัวอย่างของการ์ตูนSLAM DUNK และข้อมูลกันก่อนเลยนะครับ
SLAM DUNK.
君が好きだと叫びたい。明日を変えてみよう。凍りついてく時をぶち壊したい。君が好きだと叫びたい。勇気で踏み出そう。この熱い想いを受け止めてほしい。
ก็จบกันไปที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับกับการ์ตูน SLAM DUNK ชื่อภาษาไทยกับภาษาญี่ปุ่นตามข้อความข้างล่างนี้เลย SLAM DUNK เป็นการ์ตูนแนวกีฬาบาสเกตบอลมีตลกมีดราม่ากลุ่มเป้าหมายคือโชเน็นผู้เขียนSLAM DUNK มีนามว่าอาจารย์ทาเคฮิโกะอิโนอุเอะนะครับหน้าตาประมาณนี้ตามรูปนี้เลยในส่วนสำนักพิมพ์ไทยคือบริษัทเนชั่นพิงตี้เซอร์วิสจำกัด ส่วนเจ้าของลิขสิทธิ์คือบริษัทเนชั่นเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดในส่วนของญี่ปุ่นสำนักพิมพ์ชูเอชะเป็นหนึ่งในมังงะจากนิตยสารโชเนนจัมป์ ตีพิมพ์SLAM DUNK เมื่อพ.ศ. 2533 หรือที่เรียกว่ายุค 90 นั่นเองรวมถึงปีพ.ศ. 2539 นะครับณปัจจุบันยังมีคนอ่านมังงะSLAM DUNK หรือดูอนิเมะSLAM DUNK อยู่นี่ก็ปี 2564 SLAM DUNK จะมีอายุครบ 31 ปีแล้วนะครับ ในส่วนของมังงะจะมีทั้งหมด 31 เล่มจบนะครับและในส่วนอนิเมะจะมีดังนี้คือกำกับโดยโยอิจิ โอนิชิค่ายสตูดิโอคือโทเอแอนิเมชั่นจำกัดนะครับกำหนดฉายเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม ปี 2536 จนถึงวันที่ 23 มีนาคม ปี 2539 จำนวนทั้งหมด 101 ตอนสามารถรับชมได้ที่ 2ID Line TV และแอปพลิเคชันการ์ตูนขับได้เลยนะครับในส่วนหนังสือมังงะSLAM DUNK จะมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะครับ มังงะSLAM DUNK รุ่นแรกหรือเรียกรุ่นคลาสสิกก็ได้นะครับตามภาพนี้เลย เพราะเป็นรุ่นที่ออกมาตีพิมพ์ครั้งแรกและมีระยะเวลาการตีพิมพ์นานกว่ารุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 31 เล่มจบนะครับ จะมีขนาดหนังสือไม่ได้ใหญ่มาก และไม่ได้มีความหนาจนเกินไป ไปรอรับชมรีวิวหนังสือ SLAM DUNK ได้เลยนะครับ ในอีกไม่ช้าหลังจบข้อมูลตรงนี้นะครับ ในส่วนมังงะSLAM DUNK รุ่นที่ 2 จะมีความแตกต่างกันมากเลยนะครับ ตามรูปนี้เลย ตัวนี้จะมีทั้งหมด 24 เล่มจบนะครับ เป็นเล่มปกสีขาว และมีขนาดใหญ่กว่า มีขนาดหนากว่าตัวเล่มรุ่นแรกอีกนะครับ เพราะแต่ละเล่มได้มีการอัดจำนวนตอนมากเข้าไป จึงทำให้มีขนาดหนาและใหญ่กว่ารุ่นแรกนะครับ และลดจำนวนเล่มหนังสือลงจาก 31 เล่ม เหลือแค่ 24 เล่มเองนะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ เพราะตัวเล่มนี้รุ่น 2 นั้นผมยังไม่เคยจับหรือเคยอ่านมาก่อนนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ และแล้วเราก็มาในส่วนมังงะSLAM DUNK รุ่นที่ 3 กันแล้วนะครับ หรือรุ่นสุดท้ายนั่นเอง ถือว่าเปลี่ยนทั้งปกและขนาดของหนังสือที่ใหญ่กว่าและหนากว่ารุ่นแรกและรุ่น 2 ก่อนหน้านี้อีกนะครับ ตามภาพนี้เลย SLAM DUNK รุ่นนี้จะมีทั้งหมด 20 เล่มจบนะครับ เพราะมีการอัดตอนเข้าไปเยอะกว่ารุ่น 2 จึงทำให้มีขนาดที่ใหญ่กว่าและหนากว่านะครับ และลดจำนวนเล่มลงอีกต่างหากจาก 31 เล่มหรือ 24 เล่มจนเหลือแค่ 20 เล่มจบนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเป็นอย่างสูง เพราะรุ่นนี้ผมยังไม่เคยจับมาก่อนนะครับ เคยเห็นแต่ในร้านหนังสือทั่วไปต้องขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ มังงะSLAM DUNK มีทั้งหมด 3 รุ่นก็จริง แต่จะมีการตีพิมพ์หรือวางขายแค่รุ่น 3 เท่านั้นนะครับ ก็วันนี้จบกันไปแล้วนะครับ กับข้อมูลเบื้องต้นของ SLAM DUNK ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ เพิ่งหัดทำอาจผิดพลาดประการใดช่วยแนะนำด้วยนะครับ ผมจะได้ไปปรับปรุงตัวและพัฒนาต่อไป ต่อไปเราจะไปรับชมรีวิวหนังสือ SLAM DUNK กันเลย ไปชมกันเลย และแล้วเราก็มาถึงในการรีวิวหนังสือการ์ตูนSLAM DUNK กันแล้วนะครับ รุ่นแรกหรือรุ่นคลาสสิกนั่นเอง ในภาพนี้ก็คือกระเป๋าSLAM DUNK รุ่นแรกนะครับ นี่ก็คือโมเดล นี่คือซากุรางิ อาคางิ เรียวตะ มิซึอิ รุคาวะนะครับ ไปชมกันเลย นี่ก็คือส่วนของกระเป๋านะครับ ส่วนตัวหนังสือจะอยู่ด้านในไปชมกระเป๋ากันก่อนเลยนะครับ ในส่วนกระเป๋าก็จะมีรูปประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้คือข้างๆนะครับ ชึบ นี่ก็คือส่วนข้างๆอีกด้านหนึ่งนะครับ เราจะไปรับชมข้างหลังกันเลย มาถึงช่วงข้างหลังกันแล้วนะครับ นี่ก็คือข้างหลังกระเป๋านะครับ เป็นรูปซากุรางินั่นเอง ชึบ แล้วก็จะมีด้านล่างอีก จะมีด้านล่างข้างล่างอีกนะครับ นี่คือในส่วนของด้านล่างนะครับ จะเป็นรูปแบบแบบนี้นี่เอง เดี๋ยวเราจะไปรับชมตัวข้างในของหนังสือกันเลยนะครับ อันนี้ครับนี่คือส่วนหนังสือของการ์ตูน SLAM DUNK นะครับมีทั้งหมด31เล่มจบนะครับจะประมาณนี้เลยขออนุญาตเรียงก่อนนะครับ เอาล่ะครับท่านผู้ชมเราก็เรียงกันเสร็จแล้วนะครับนี่คือหนังสือ SLAM DUNK ทั้งหมดนั่นเองว้าว เห็นอย่างนี้แต่ราคาไม่ตกเลยนะครับท่านผู้ชมบางร้านนี่ได้ราคาไป990นะครับ แต่ไม่ได้กระเป๋าแต่อีกร้านหนึ่งมี700ในราคา700บาทแต่ไม่ได้กระเป๋าผมได้มาในราคา 1,000 บาทได้ พร้อมหนังสือกับกระเป๋ามาเลยนะครับ <laughs> ถึงเก่าแต่ราคาไม่ตกเลยนะครับ ไปชมกันเลย นี่นะครับ SLAM DUNK นี่รุ่นนี้คือ31เล่มจบนะครับที่บอกข้อมูลเป็นตอนแรกเลยนะครับ จะมีรูปภาพประมาณนี้นะครับ ตัวของหนังสือก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็ไม่ได้มีความหนาจนเกินไปนี่นะครับรุ่นแรก ประมาณนี้นะครับ ตืดตืดนี่ เราลองมาดูในส่วนของข้างในหนังสือกันเลยนะครับ นี่ในส่วนของหนังสือข้างในนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ซากุรางิโดนหักอก สาวไม่แรสาวไม่รัก <laughs> กันเลยนะครับไปชมตัวอย่างกันเลยนี่ ซึบ นี่ โดนหาเรื่องอีกต่างหาก นี่ฮารุโกะ นี่คือซากุรางิอัดดังใส่ อาคางินั่นเอง ก็มาดูในส่วนของข้างหลังกันนะครับ นี่ครับข้อมูลผู้เขียนทาเคฮิโกะนั่นเองเจ้าของลิขสิทธิ์คือบริษัทเนชั่นเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนะครับ ผู้พิมพ์คือบริษัทเนชั่นพิงตี้เซอร์วิสจำกัดนั่นเอง นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ SLAM DUNK รุ่นหนึ่ง นี่ซากุรางิฮานามิจิตัวเอกของเรา ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวหนังสือการ์ตูน SLAM DUNK นั่นเอง ก็ถ้าเพื่อนๆชอบใจหรือถูกใจ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด ลิงก์แฟนเพจกดติดใจทางแฟนเพจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับหรือมีการพูดติดขัดแต่อย่างใด ก็ขออภัยด้วยนะครับนี่เป็นมือใหม่หัดทำเลยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆช่วยให้คำแนะนำหรือ บอกว่าวิธีการอ่านหรือทำอะไรนะครับเพื่อผมจะได้พัฒนาและปรับปรุงตัวอีกนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ